ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันใน ส่วนของงานกรอบพระยกซุ้มหน้าสิงห์นะครับผมก็กึ่งกึ่งรีวิวนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปหลายคลิปนะครับก็มีท่านที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่า ทำกรอบพระยกซุ้มเท่าไหร่นะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับก็ ตอบไปหลายท่านนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาด ของพระนะครับแล้วก็รูปแบบในการทำนะครับ วันนี้เราก็มีตัวอย่างนะครับว่าถ้าเป็นกรอบ เป็น ลักษณะพระองค์ขนาดนี้ประมาณนี้นะครับว่าจะใช้งบเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็น พระเหรียญนะครับทรงกลมนะครับ ก็เรียกว่าทรงเรียกว่าขนาดมาตรฐานนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ถ้าเป็นรูปไข่ก็จะประมาณนี้นะครับเทียบจากขนาดมือผมนะครับ เรียกว่าทั่วๆไปนะครับเหรียญทั่วๆไปก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ เรามาดูว่าถ้ากรอบยกซุ้มขนาด พอดีพอดีประมาณนี้จะใช้ทองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณในการทำเท่าไหร่นะครับ สำหรับพระองค์ของใครที่ไซส์ใหญ่เล็กกว่านี้ก็จะลดหลั่นไปตามนั้นนะครับผม ลองชั่งดูนะครับ สำหรับ องค์ขนาดนี้ก็ 4.1 กรัมนะครับก็เรียกว่าสลึงนิดๆนะครับ สลึงหนึ่งมี 3.8 กรัมนะครับอันนี้ชั่งได้ 4.1 นะครับ ก็จะมีตัวกรอบแล้วก็แผ่นหลังแล้วก็ห่วงนะครับผม ในน้ำหนัก 4.1 นี้ยังไม่รวมซินะครับถ้ารวมซิอีกก็จะประมาณ 4.5 4.6 นะครับผม ค่าซิคืออะไรนั้นก็ ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับผม ค่าซิแต่ละร้านนะครับก็จะ คิดแตกต่างกันไปนะครับบางร้านก็ 10% 15% นะฮะบางร้านก็ 18-19% ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับผม อันนั้นก็เป็นเรื่องซินะครับ ลักษณะนี้ก็จะมีค่าแรงกับค่าทองนะครับ ค่าแรงก็อยู่ในเรทพันนิดๆนะครับผม ขึ้นอยู่กับรูปแบบงานอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็พันนิดๆนะครับเราบอกไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรวม คิดให้ดู คร่าวๆก่อนนะครับ ราคาทองบวกค่าแรงนะครับ คิดกันสดๆเลยนะครับ องค์นี้ก็จะ ค่าทองบวกค่าแรงก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 พันบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับราคาทองณวันนั้นด้วยนะครับช่วงนี้ทองก็เรียกว่าแพงนะครับ บาทหนึ่งก็ 30,000 กว่าแล้วนะครับ 30,000 นะครับ ทองณวันนี้นะครับ ในการ สั่งทำนะครับหลายท่านถามมานะครับว่าทองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของร้านผมนะครับมาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ 83-85% นะครับผมจะผสมไว้ประมาณ 84-85% นะครับ ก็เวลา เซอร์ออกมานะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็แต่ละครั้งก็ไม่เท่ากันนะครับลดหลั่นกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื่องจาก งานสั่งทำของเรานะครับบางทีลูกค้านำทองมาแลกนะครับเป็นทองเก่านะฮะ กรอบพระเก่านะครับทองเศษทองเก่านะครับมาตีแลกนะครับเราก็ยืดหยุ่นนะครับก็ให้แลกไปนะครับก็บางทีก็ กรอบเก่าหรืออะไรเก่ามาอาจจะเปอร์เซ็นต์ต่ำบ้างสูงบ้างนะครับก็คละเคล้ากันไปนะครับผมก็ หยวนๆนะครับผม เมื่อได้เศษทองมาผมก็นำมาหลอมรวมกับทองของผมนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์ทองของเราก็จะ ขึ้นลงนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็อยู่ในเรท80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ 90% นะครับก็เคยทำไปให้นะครับผมแต่ก็บอกว่าราคามันก็ไม่ได้ถูกนะครับทอง 90% นะครับ ข้อดีของมันก็คือสีสันมันจะเปล่งปลั่งนะครับเหมือนทอง 965 เลยนะครับผมแต่มันจะอ่อนนะครับดังนั้นต้องใช้ ทองในการขึ้นงานเนี่ยค่อนข้างหนานะครับแล้วราคาทองก็ไม่ได้ถูกนะครับพอๆกับ 965 เลยนะครับ สำหรับทอง 90% นะครับ ก็ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ พอใจนะครับผม แต่ทั่วๆไปผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ80กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับงานใช้เองนะครับ เรียกว่าเกรดสูงกว่าตลับ ปั๊มทั่วไปแน่นอนนะครับ บางที่ค่างานสำเร็จรูปนะครับถ้ามันถูกเกินไปก็ให้สันนิษฐานว่าทองมันเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ อาจจะ 14K 18K นะครับ อันนี้ก็เป็นงานสั่งทำนะครับเราก็ใช้ทองสูงหน่อยนะครับ การแต่งชิ้นงานก็จะได้รายละเอียดนะครับในมิตินะครับ กรอบขนาดนี้นะครับสลึงนิดๆนะครับก็เรียกว่าได้รายละเอียดอยู่นะครับ สังเกตจาก นะฮะหัวสิงนะครับลูกตานะครับ เขี้ยวฟันต่างๆนะครับ ในส่วนของฐานก็จะเป็นฐานบัวนะครับ3ชั้น ก็ยังได้อยู่นะครับ ตาพญานาคก็รอยนูนชัดเจนนะครับ ในส่วนของ หัวสิงก็ ต่อลายออกมาก็ยังได้อยู่นะครับ ก็เรียกว่า ไม่บางเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ได้หนานะครับองค์นี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้หลังจากงานเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำเป็นนำไปขัดชุบนะครับเพื่อให้ได้ ความเงางามและสีสันที่เปล่งปลั่งนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทองที่ผมใช้ทำนะครับอันนี้นะครับหลอมมาใหม่ๆเลยนะครับเป็นทอง80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบสีดิบๆก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ นะฮะ อันนี้ครับ อันนี้นะครับเทียบสีดิบๆก็เรียกว่า ไม่ได้ซีดเซียวอะไรจนน่าเกลียดนะครับก็ถือว่ายังเหลืองอยู่นะครับสำหรับทอง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เราก็จะได้ในความประหยัดค่าทองนะครับ แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะสั่งทำนะครับใช้ มาตรฐานร้านผม 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วนะครับ ถูกกว่าทอง 90% มากมายนะครับราคาทองนะครับ เวลาเราทำงานเสร็จเราก็ทำการขัดชุบนะครับก็จะได้สีสดเปล่งปลั่งอย่างนี้นะครับ ใช้ไปนานๆก็อาจจะซีดลงบ้างนะครับก็จะเป็นสีเดิมๆของมันนะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ อันนี้นะครับก็ตอบคำถามนะครับสำหรับ ท่านที่ถามเข้ามานะครับก็ ตอบยากนะครับว่าต้องใช้งบกี่บาทเท่าไหร่ทองกี่กรัมนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดพระแล้วก็รูปแบบในการสั่งทำของเรานะครับ สำหรับพระองค์ขนาดนี้นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ สำหรับเหรียญนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนนะครับ เรียกว่าขนาดมาตรฐานนะครับเราสามารถทำยกซุ้มได้แล้วนะครับในน้ำหนักประมาณ4กรัมนิดๆนะครับสลึงกว่านะครับก็ได้กรอบพระยกซุ้มแล้วนะครับที่ไม่ได้บางยวบยาบจนน่าเกลียดนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้บางนะครับ แต่ถ้าใครมีงบประมาณก็สามารถทำหนากว่านี้ได้นะครับมิติรอยนูนต่างๆมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ ในส่วนของช่างเองก็จะทำงานได้สะดวกสบายนะครับใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ ในการผสมทองของร้านเรานะครับก็จะผสมมาจากทองคำแท่ง 96.5 นะครับก็จะ มีต้นทุนในการผสมนะครับนี่ฮะเป็นพวกอัลลอยหรือว่าซินต่างๆนะครับผสมให้มันเป็น เปอร์เซ็นต์ตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ทอง 90% นะครับผมก็จะผสมให้มันเป็น 90% นะครับ นะฮะก็จะมี ค่าผสมแล้วก็ค่าส่วนผสมต่างๆนะครับราคาก็เรียกว่า ไม่ได้ถูกกว่า 965 อะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าใครอยาก จะได้ราคาถูกหน่อยก็แนะนำให้เป็น 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสิ่งที่จะได้ก็คือ ความแข็งแรงนะครับทองก็จะมีความแข็งนะครับสีก็ไม่ได้ซีดจนน่าเกลียดนะครับ นี่นะครับ จะได้ความแข็งแรงนะครับสามารถขึ้นชิ้นงานได้ไม่ต้องหนานะครับ การเลื่อยการอะไรก็สะดวกสบายนะครับ ก็แนะนำนะครับ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ชี้แจงในข้อถามต่างๆนะครับคำถามยอดนิยมนะครับว่า กรอบ ทำกรอบทองยกซุ้มเท่าไหร่นะครับก็ตอบให้เป็นกลางๆนะครับประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็น้ำหนักทองนะครับผมในรูปแบบในการทำนะครับ เราใส่เข้าไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่นะครับ กรอบจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่การขึ้น กรอบพลาสติกด้วยนะครับถ้าทำพลาสติกมาสวยนะครับในการทำกรอบ ทองจับเข้าไปก็จะสวยนะครับ อยู่ที่ช่างพลาสติกด้วยนะครับถ้าอยากได้สวยๆนะครับต้องปราณีตกันตั้งแต่ต้นทางมาเลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้ว ใส่ได้พอดิบพอดีกับกรอบนะครับในการพับหลังมันก็จะสวยงามนะครับเราไม่ต้องใช้เทียนหยอดเข้าไปแล้วนะครับผม นี่นะครับถ้าจะให้ดีต้อง พลาสติกต้องเต็มกับกรอบพอดิบพอดีนะครับผมถึงจะดีนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับเป็นการแบ่งปันนะครับความรู้นะครับ ว่าเขาคิดกันยังไงนะครับเวลาสั่งทำงานนะครับผม นะครับตอบคำถามของหลายๆท่านที่อาจจะสงสัยอยู่นะครับผม การคิดค่าทองค่าแรงนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับมาตรฐานแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับอยู่ที่ความพอใจของลูกค้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับผม